สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ เราทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่ในวันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนมกราคมปี สองพัน ยี่สิบสี่ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยก็ เข้ามาถึงกลางเดือนแล้วนะครับ ผ่านไปครึ่งเดือนของเดือนแรกของปีใหม่แล้วนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้เริ่มต้นด้วยการที่เราจะใคร่ครวญผ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องครับในเช้าวันนี้พระคำของพระเจ้ามาถึงเราในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ แปดถึงเก้า นะครับ ซึ่งมัทธิวบทที่ สิบสาม เนี่ยตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบสาม ก็เป็น ตอนที่พระเยซู พูดคำอุปมาสอนเรื่องอุปมาผู้หว่านพืชนะครับ แล้วก็ ในหัวข้อในเช้าวันนี้อยากจะยก บทเรียนที่พูดถึงเมล็ดดีแล้วก็ดินดีนะครับ ผู้หว่านพืชในตอนนี้นะครับ ก็มีทั้งพืชที่ตกตามตามตามทางต่างๆแล้วก็ตกในพื้นที่มีหินตกอยู่ในท่ามกลางต้นหนาม แต่น่าสนใจนะครับที่ในเช้านี้เราจะมาใคร่ครวญด้วยกันเนี่ยอยู่ในข้อที่ แปด ข้อที่ เก้า บ้างก็ตกที่ดินดีแล้วเกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง ใครมีหูจงฟังเถิด พี่น้องครับเมล็ด เมล็ดพันธุ์ตรงนี้เมล็ดที่พืชที่หว่านไปเนี่ย นั่นคือพระวจนะของพระเจ้าเปรียบเสมือน พระวจนะของพระเจ้า ดินก็คือคนที่รับฟัง คนที่ได้ยินแล้วก็รับฟัง ทำให้เมล็ดนั้นเกิดผลในดินที่เติบโตขึ้นในดินดี เมล็ดที่ดี ถ้าตกอยู่ในดินที่ดี ก็เกิดผล แต่ถ้าเมล็ดที่ดี ตกอยู่ในดินที่ไม่ดี ก็ไม่สามารถที่จะเกิดผลไม่สามารถที่จะเติบโตได้ พี่น้องครับเราทั้งหลายเนี่ย เป็นดินที่ดี เราทุกคนผมหวังว่าเราจะเป็นดินที่ดีนะครับถ้า พี่น้องท่านใดหรือว่าใคร ใคร่ครวญตัวเองแล้วก็สำรวจตัวเองเนี่ยเรากำลังเป็นดินที่ไม่ดี ดินที่ไม่ดีหมายความว่าดินที่ ไม่ยอมให้พระคำของพระเจ้าเติบโต ไม่พร้อมที่จะให้พระคำของพระเจ้าเนี่ย ฝังรากลึกอยู่ในใจของเราขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับให้เรากลับใจใหม่ ให้เรากลับมา แล้วก็เปลี่ยน ตัวเองที่เป็นดินเนี่ยให้เป็นดินที่ดีที่พร้อมที่จะปลูกพระวจนะของพระเจ้าให้เติบโตในชีวิตของเรา พี่น้องครับดินที่ดีนั้น นั่นทำให้เมล็ดพืชเติบโตได้ ดินที่ดีนั้นทำให้เมล็ดพืชนั้นเกิดผล เติบโตแล้วก็เกิดผล พระวจนะของพระเจ้าที่หว่านลงในดินก็คือเรา เราต้อง อ่า เราต้องมีอยู่สามอย่างนะครับ อย่างแรกคือถ้าเราได้ยินเราเข้าใจ อย่างที่สองจดจำไว้ในใจ อย่างที่สามทำด้วยความตั้งใจ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีคำที่เป็นอ่าเป็นการเล่นคำอยู่สามคำนะครับ ก็จะมีคำว่า head heart แล้วก็ hand head heart hand ก็คือ head ก็คือหัวนะครับ heart ก็คือ อ่า อ่าหัวใจ แล้วก็ hand ก็คือมือ head เนี่ยเวลาเราได้ยินพระคำของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าให้เราจดจำ ให้เราท่องจำ ให้เข้าไปในสมองของเรา เข้าไปในหัวของเรา ให้เราจดจำ จดจำพระคำของพระเจ้า แล้วก็ heart ก็คือให้เราทำความเข้าใจ ให้เราใส่ใจพระคำของพระเจ้า แล้วก็มีความเชื่อ มีความ มีความรักในพระคำของพระเจ้า แล้วก็ hand นะครับ หมายหมายถึงมือ ให้เราไปทำ เมื่อเราได้ยินแล้วก็ใส่ใจพระคำของพระเจ้า ให้เราทำลงมือทำนะครับ อย่าเพียงแต่รับแล้วก็ฟังอย่างเดียวอยู่ในหัวสมองอย่างเดียวนะครับ แต่เราต้องให้พระคำของพระเจ้านั้น ลงมือทำให้เกิดผล ให้เป็นการกระทำออกมา แล้วก็ตั้งใจที่จะทำตามพระคำของพระเจ้าที่เราได้ยิน แล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นจริงในชีวิตของเรา พี่น้องครับ ขอให้เราเป็นคนที่ได้ยินได้ฟังเข้าใจแล้วก็ลงมือทำนะครับ อย่าเพียงแต่ฟังอย่างเดียว เราต้องประพฤติความความเชื่อของเราที่เราได้เชื่อตามพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยออกมาเป็นการกระทำ เพราะในพระธรรมยากอบก็ได้พูดว่าความเชื่อที่ไร้การกระทำก็ก็เป็นความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่ไร้ผลนะครับ ขอให้เรามีความเชื่อที่สำแดงออกมาเป็นการกระทำออกมา ถ้าเราเชื่อพระเจ้าว่าพระองค์มีจริง เราก็ต้องมีชีวิตที่สำแดงออกมาเป็นแบบนั้น ชีวิตที่แสดงออกมาเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเราเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง แต่เราแต่เรายังหวาดกลัว แต่เรายังใช้ชีวิตแบบแบบแบบทำให้คนอื่นไม่เข้าใจว่าว่าเรามีพระเจ้า ใช้ชีวิตแบบว่าเราไม่มีพระเจ้า ถ้าเรามีพระเจ้าเราก็ต้องใช้ชีวิตให้ทุกคนรู้ว่าเรามีพระเจ้า เรามั่นใจในพระเจ้า เรากล้าดำเนินชีวิต เรากล้าที่จะยืนหยัดเพื่อพระเจ้านะครับ เมล็ดที่ดีตกในดินที่ดี เกิดผลนะครับแต่การเกิดผลเนี่ย ก็ไม่เท่ากัน ในข้อที่แปดบอกว่า บ้างก็เกิดผลหนึ่งร้อยเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง ทำไมการเกิดผลต่างกัน การเกิดผลต่างกันเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับพระวจนะของพระเจ้า เรามีความเชื่อเรามี เรามีความพร้อม แตกต่างกัน บางคนก็เกิดผลมากบางคนก็เกิดผล หกสิบ บางคนก็เกิดผลน้อยหน่อย แต่พี่น้องครับสังเกตนะครับ เมล็ด พืชที่ดีเมื่อตกอยู่ในดินที่ดีเนี่ย มันย่อมที่จะเกิดผลแต่ว่า จะเกิดผลเท่าไหร่ มากหรือน้อย ไม่รู้แต่อย่างน้อยมันต้องเกิดผล ถ้าเราพร้อมที่จะรับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยอย่างน้อยมันต้องเกิดผลจะเกิดมากเกิดน้อยเนี่ยก็เกิดผลนะครับก็เกิดผล พี่น้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราให้เราเป็นดินที่ดีที่เราจะรับเอาพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ให้ พระวจนะของพระเจ้านั้นเกิดผลในชีวิตของเรา วันนี้อาจจะเกิดผลน้อยหน่อย เพราะว่าอาจจะเป็น อาจจะเป็นความความไม่พร้อมของเราหรือว่าความเข้าใจที่ยังไม่พอของเราเนี่ย เราก็พยายามนะครับพยายามใส่ใจแล้วก็ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพิ่มขึ้นให้เรา ใส่ใจพระคำของพระเจ้ามากขึ้นให้เราให้เวลากับพระคำของพระเจ้ามากขึ้น ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะได้เกิดผล สามสิบเท่าตอนนี้ เราจะได้ขยับขึ้นเป็นหกสิบเท่าและหวังว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเราให้เราเกิดผลหนึ่งร้อยเท่า เต็มขนาดความเชื่อที่เรามีนะครับ การเกิดผลเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรในข้อที่เก้านะครับ การเกิดผลเนี่ยเริ่มต้นจากการที่เราได้ฟัง เพราะว่าในข้อที่เก้าบอกว่าใครมีหูจงฟังเถิด พระเยซูบอกว่าใครมีหูจงฟังเถิด การเกิดผลเริ่มต้นจากการที่เราได้ฟัง พระเจ้าสร้างเราให้มีสองหู แค่หนึ่งปาก นะครับหมายความว่าเราต้องฟังให้มาก ฟังให้มากกว่าพูดเพราะว่าเรามีสองหูแต่เรามีปากแค่อันเดียว นะครับเราก็ต้องฟังเพิ่มขึ้นมากเป็นสองเท่า ให้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าให้ดีนะครับการ เริ่มต้นที่การฟังที่ดีก็จะนำไปสู่การเกิดผลที่ดี ขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับเมล็ดที่ดี ย่อมคู่กับดินที่ดี และก็จะเกิดผล สามสิบเท่าหกสิบเท่าหนึ่งร้อยเท่า ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราในเช้าวันนี้นะครับให้เราเกิดผลถวายเกียรติแด่พระเจ้าและให้ผลนั้นคงอยู่ เป็นที่สรรเสริญพระเจ้า เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่เราได้ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าผ่านพระคำมัทธิวที่เป็นอุปมาผู้หว่านพืชขอพระเจ้าเมตตาที่ เราจะเป็นดินที่ดีที่พร้อมที่จะรับพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็เกิดผลในชีวิตของเราขอให้เราที่จะฟังพระคำของพระองค์ให้เรา จดจำให้เราใส่ใจให้เราเชื่อแล้วก็ให้เราลงมือทำ เพื่อพระคำของพระเจ้าจะเกิดผล สามสิบเท่าหกสิบเท่าหนึ่งร้อยเท่า ตามขนาดความเชื่อของเราขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะได้ฟังมากขึ้นแล้วก็ให้เราจะได้ลงมือทำมากขึ้นขอพระเจ้าที่จะเมตตาเราถ้ามีสิ่งใดที่เราต้องรับการเปลี่ยนแปลงขอพระเจ้าช่วยเหลือเราให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็ มีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยขอพระเจ้านำแล้วก็ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราจะเป็นดินที่ดีเสมอพร้อมที่จะ รับพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ปลูกเกิดผลในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงนำเราตลอดทั้งวันนี้ให้เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็ให้เรามีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์ตลอดทั้งวันนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามขอให้เราทำทุกสิ่งนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำเราขอบคุณพระองค์ฝากมอบเราทุกคนในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ